ครับหอยยามทำตรงเนาะครับพี่น้อง มาเบิ่งราคาควายเอื้อยเพิ่นครับอยู่ตลาดคำใหญ่ครับท่านได้กลับเนาะมื้อนี้เนาะนี่ครับมาเบิ่งของถือเอื้อยเพิ่นครับ เอาเอื้อยสวัสดีครับ
จ้าสวัสดี
ครับเป็นไงเอื้อยมีตัวใดแน่นอนมื้อนี้
มีอยู่สามตัวน้อง
มีสามตัวแม่ลูก
แม่กับลูก ลูกหาหมื่นกว่า
ตัวนี้บ่ครับหาหมื่นกว่า
แม่กับลูก
โอ้ลูกเพิ่นน้อยอยู่เนาะ
เก่าจะเลื่อนหมดได้นั่น
ลูกสาวเก่าเจริญอุ้ยมันก็ลูกเก่าเจริญเพิ่นเป็นไง ปวดลูกสาวเก่าเจริญจักเดือนนี่เอ้ย สี่เดือนแล้วนี่ ควายสี่เดือนกับตัวใหญ่เติบอยู่ครับ แม่เพิ่นสูงหลายปานใดครับ แม่ร้อยสามสิบครับโอ้เขางามเลยพี่น้องเขางามครับ นี่ครับเอาไปพัฒนาเอาพี่น้องอ่างอ่าง
อ่างใหญ่
อ่างง่ายๆเอาไปพัฒนาครับตัวนี้ ราคาเท่าไหร่ก็ครับ
ๆห้าสิบเก้าห้องไว้ซื่อๆดอก
ห้าสิบเก้าต่อรองได้เนาะแม่ลูกเนาะ
ต่อรองได้ต่อรองได้
ลูกตัวเมียนะครับ ผมอีกตัวหนึงนะครับ โอ้
สาวสาวสาว
อันนี้ก็สาวน้อย
สาวหน่อย
ไม่เห็นไป สาวน้อยสาวน้อย โอ้งามงามอยู่ครับ จักบาทครับตัวนี้
เก้าสอง
สาวสอง <laughs> ว้ยควายตัวสาวสองมีเตี้ย
เก้าสองมีแล้วเนาะ
ว้ายังไงมาขายถือเตี้ยควายไหม <laughs> พี่น้องเอ้ย นี่ครับ
บ่ได้ลักมาดอกซื้อมานี่ล่ะ
สาวสองคนนะ ให้ต่อว่าสาวสองนี่
ต่อได้คือกัน
บุยมันจะยังยังว่าเราเจ้า
ลุงรัดธงไปส่งรถ
สาวสองต่อได้ อืมเปิดไว้สาวสองเลยครับเด้อ
ลุงรัดธงไปส่งเลย
นี่ครับ จุงรัดทงไปส่งก็ได้พนะ นี่ครับ อืม เอาเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์หก ห้าสามหนึ่งเก้าหนึ่งห้าเจ็ดศูนย์
ศูนย์ เอาอีกรอบครับผม
ศูนย์หกห้าสามหนึ่งเก้าหนึ่งห้าเจ็ดศูนย์
อ๋อโอเคครับใหญ่ใหญ่ซื้อมาจากไหนก็
น้องรัก
โอ้น้องรักนะครับเอาลองโทรมาสอบถามมาหน่อยนะครับเด้อโอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับครับ